3 เทคนิคเปลี่ยนความรู้เป็นเงินนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาแชร์ให้ฟังว่า วิธีการที่คุณจะนำความรู้ของคุณไปสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างเงินได้ยังไง เทคนิคข้อที่1นะคะบอกเลยว่าคุณต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองก่อน ความรู้ที่คุณมีบางครั้งคุณอาจจะไม่เห็นคุณค่ามัน เพราะว่าเราอาจจะอยู่กับมันทุกวัน เราอาจจะอยู่กับมันจนแบบเคยความเคยชินเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่คุณรู้ไหมว่านั่นคือการสร้างมูลค่าให้กับตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นข้อที่1ก็คือคุณจะต้อง มั่นใจในตัวเองก่อนนะคะ เทคนิคข้อนี้สำคัญมาก ส่วนเทคนิคข้อที่2สิ่งที่คุณจะต้องทำถัดมาก็คือ คุณก็จะต้องไปเพิ่ม skill ต่างๆ ที่คุณจำเป็นจะต้องใช้ เช่น skill โซเชียลมีเดีย skill ในการเนี่ยค่ะทำคลิปอัดคลิป หรือแม้แต่ skill ในการพูด ทุกอย่างก็บอกเลยว่ามันคือการเริ่มต้น ทุกอย่างมันคือไม่มีความ perfect นะคะ คุณต้องออกมาทำก่อนทำไปพัฒนาไปทำไปพัฒนาไป สิ่งนี้จะทำให้คุณนะเติบโตได้เร็วและไปได้ถูกทางที่สุดเห็นไหมข้อที่1กับข้อที่2นะอย่าลืมข้อแรกคือ คุณจะต้องมั่นใจในตัวเอง ข้อ2คือคุณจะต้องพัฒนาตัวเองถูกไหมด้านสิ่งที่คุณจำเป็นต้องใช้มากที่สุดคือโซเชียลมีเดีย ส่วนข้อที่3จากนั้นก็คือลงมือทำทันที และทำให้สม่ำเสมอนะคะ จากนั้นเนี่ย3ข้อนี้ มันจะช่วยให้คุณเริ่มเห็นหนทางของตัวเอง เริ่มรู้ว่าหนทางการสร้างรายได้จากสิ่งที่คุณถนัด การนำความรู้มาทำเงินได้ยังไง สิ่งเหล่านี้คือมีหนทางที่มันเป็นไปได้แน่นอน มันมีคนทำมาแล้วมากมายบนโลกใบนี้ แต่คุณแค่อาจจะยังไม่เห็น เพราะฉะนั้นคุณลองไปดูตัวอย่าง หลายๆคนก็ได้ที่เขาเอาความรู้ที่เขามีมาทำเป็นธุรกิจจนแบบเป็นรายได้หลักล้านร้อยล้าน ไปกันจนไม่รู้ถึงพันล้านกี่คนแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ แค่เราอาจจะยังไม่เคยเจอในคนที่ใกล้ตัวเราไง มันทำได้แน่นอนค่ะ ความรู้ที่มีอยู่ทุกวันนี้แม้กระทั่งคุณทำกับข้าวทำขนมเลี้ยงปลากัดเลี้ยงหมาทุกสิ่งอย่างคุณสามารถนำมาสร้างรายได้ได้หมดเลยนะเพราะบอกเลย ลุยอย่างเดียวค่ะ มั่นใจแล้วลงมือทำทันทีไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ